กิจกรรมปลูกต้นไม้ปี 2568 สภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ 1. ร่วมปลูกต้นไม้กิจกรรมจัดระเบียบท้องถิ่นลำนางรองอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 6 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 สภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์นำโดยนายทวีทรัพย์ ซิวกระโทก สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์เขตอำเภอโนนดินแดง พร้อมด้วยนายชัยยันต์ ประไพภักดิ์หัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตรเข้าร่วมกิจกรรมจัดระเบียบท้องถิ่น 1 อป1 ถนนสวยปลอดภัย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลลำนาง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลลางรอง โดยนายสันตินาวีสัมพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำนางรองได้ดำเนินการจัดกิจกรรมจัดระเบียบท้องถิ่น 1 อปท 1 ถนนสวยปลอดภัย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 วัตถุประสงค์เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมพัฒนาดูแลรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยของถนนหลวงท้องถิ่นไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของประชาชน และประชาชนได้รับบริการสาธารณะอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรมรวมทั้งเพื่อให้ถนนในความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม สะอาด มีสภาพแวดล้อมที่ดีตลอดจนประชาชนเดินทางสัญจรได้อย่างสะดวกและเกิดความปลอดภัย ในการนี้ได้รับเกียรติจากนายสิริมงคลัดวงศ์วรรณานายอำเภอโนนดินแดงเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมพร้อมด้วยสสรุ่งโรจน์ทองศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์เขต 9 และตัวแทนจากสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์เกษตรอำเภอโนนดินแดงคณะผู้บริหารผู้นำหมู่บ้านสมาชิกสภาอบริษัทตลำนางรองพนักงานเจ้าหน้าที่และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมและร่วมปลูกต้นเหลืองปรีดียาธรณบ้านคลองโป่งหมู่ที่ 5 ตำบลลำนางอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ 2. เข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติพุทธศักราช 2568 จังหวัดบุรีรัมย์ วันพุธที่ 28 พฤษภาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกา เข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติพุทธศักราช 2568 จังหวัดบุรีรัมย์ นายธนาศักดิ์หลักเพชรหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์มอบหมายให้นายชัยยันต์ประไพภักดิ์หัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตร และพนักงานสำนักงานเข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติพุทธศักราช 2568 จังหวัดบุรีรัมย์ณเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2532 อนุมัติให้วันวิสาขบูชาของทุกปีเป็นวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ซึ่งกรมป่าไม้และจังหวัดบุรีรัมย์ได้เชิญชวนจัดกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อเป็นการสร้างและกระตุ้นจิตสำนึกให้ประชาชนและเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ของชาติเป็นการปลูกต้นไม้ในใจคนโดยร่วมกันปลูกต้นไม้บริเวณหน่วยงานหรือสถานที่ที่เห็นสมควรเช่นที่สาธารณประโยชน์ป่าชุมชน ศาสนสถานโรงเรียนริมแม่น้ำลำคลองสองข้างทางสาธารณะ